ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้นั่นน่ะมันอยากคุยแต่มันเป็นผู้ชายซื่อบื้อไม่รู้จักเตรียมตัวเฉยๆ
อ๋อ
สายชาร์จไม่กี่บาทเนี่ยกูซื้อไปให้ไอ้แน็ก
네, ไป
เฉยๆเออ
ไอ้เวน
แน็ก
คุณชาลี
ไปซักผ้า
พูด
ไปซักผ้าไปชามเป
ไปชาร์จแบต
ไปซักผ้าไปซักแบบบอกเสมอไม่อยากกวนใช่คุณกามินรู้ตัวว่ะค่ะว่าคุณแน็กเขาเป็นห่วงคุณกามินมากแค่ไหนไม่อยากไปรบกวนเวลางานจึงแบบไม่ชาร์จแบตตอนไลฟ์ซึ่งเขาอ่ะอยากจะทำความรู้จักกับคุณแน็กให้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าเวลาเหมือนกับมันไม่ได้คุยกันน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ใช่
ไม่พังไม่พัง
คือแน็กอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะแค่กับกามินนะกับพวกพี่หรือกับแน็กไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกมีไม่กี่คน ทีเนี้ยคือนิสัยปกติส่วนตัวเขาอ่ะเขาก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว และเป็นคนสุภาพมากคือบางครั้งเวลาที่พี่เข้าไปในบ้านแน็กอ่ะแน็กจะบอกว่าพี่ก้องวันนี้พี่ก้องไม่พูดหยาบได้ไหมครับเพราะว่าผมอยู่กับครอบครัวคือเวลาเราอยู่ด้วยกันกับมันเราจะพูดแบบกวนๆมันคือเขาเป็นคนอย่างนี้เลยคือไม่มีอะไรที่มันแบบว่าเหมือนว่าเราเห็น
ค่ะ ค่ะ
ผ่านหน้ากล้องเป็นแบบไหนแล้วหลังกล้องคงจะเป็นอีกแบบมั้งไม่ใช่เลยนั่นคือความเป็นแน็กแล้วทีเนี้ย พอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ลุ้นเพราะอะไรเรารู้ว่าน้องเราเป็นคนมันจริงใจไง มันเป็นคนจริงใจและจริงจังกับเรื่องความรักมากเขาบอกว่าเขาก็มีอายุเยอะแล้วก็เห็นคนอื่น
ค่ะ
มีครอบครัวมีแฟนมันก็อยากมีเหมือนเขานะแต่ว่าบางทีก็ไม่อยากไปทำร้ายใคร เหมือนกับมันก็ เอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนแหละเป็นเรื่องของกามินกับแน็กแหละแต่ว่าคือเรามั่นใจว่าน้องเราเป็นคนดีแล้วถ้าเกิดว่าเขาได้เจอคนดีๆได้มีความรักแบบใหม่อ่ะเหมือนเพลง14อีกครั้งอ่ะเราก็ดีใจไปกับน้องเงี้ย
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ แต่บอกเลยว่า
อืม
ถ้าใครไม่เชื่อผมจะเอา แชทที่มันคุยกับผมอ่ะมาโพสต์ประจานมันว่ามันรักคุณกามินนะ แต่มันก็ไม่กล้าล่วงเกินไปมากกว่านี้ไม่กล้าพูดเยอะไม่กล้าอะไรคาดหวังเยอะอย่างเงี้ยครับ
พี่
ชาลี
หลุดเข้ามาในซีรีส์ได้ไงวันเนี้ย
มัน รักไม่ต้องการเวลา사랑 은
เอาลงทำไมเอาขึ้นเอาขึ้นเอารูปขึ้นอย่าเอาลง
시간 필 요 없 어
사
저 희 방 에 7만 2천 명이 보고 7만 3천 명이 보
랑 은 시 간 필
ต้องเปิดเพลงนี้อีก
고.
คุณกามินบอกว่าตอนนี้มีคนดู
ครั้งตอนที่ไม่ได้ขึ้นแค่รูปนะ เจอคนจริงๆแล้วค่อยเปิดแล้วก็ร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งแบบไม่ได้ขึ้นแค่รูป
70,000คน รักไม่ต้องการเวลา
หลังไม่ต้องการเวลา
รักไม่ต้องการเวลา
หลังไม่ต้องการเวลา 내가 더 설렌 다.
มีคนบอกเอาเพลงนี้จะกลับมาดังใหม่
ใจเต้นแรงมากครับ ใจเต้นแรง
เตรียมออกทัวร์คอนเสิร์ตแล้วไม่ต้องไปขายก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ต้องไปออกมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่แล้ว
ผมใจเต้นแรงมาก
ไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ยังเดินผ่านมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่อยู่ๆก็มีอีเวนต์ใหญ่
ใจเต้นแรงมาก
อีเวนต์ใหญ่จริง
<laughs> อุ้ย
최근에 같이 그 뭐라지? 커플 일 받는 게 있나 봐요. 근데 찰리님이 그걸 거절했대요. 누나는 안 한다.
어?
가민 아니면 안 한다. 라고 했대 요.
누나 아 니 아 니 누나 아 니 아니
근데 프 렌 님 사 실 저 도 그거 아세요? 그 뭐지 솔로지옥
네.
제안 받았는데 찰리 때문에 안 했어요. 그리고 TV 저희 한국에서 되게 유명한 프로그램인데
오! 그거 얘기할게요. คุณหนูนากับพี่ก้องรู้จักรายการ Singer Inferno ป่ะคะที่เขาจับเป็นรายการจับคู่ของเกาหลีใน Netflix อะค่ะ
รู้จักค่ะ
ใช่คุณกามินบอกว่ารายการนั้นน่ะติดต่อคุณกามินมาให้ไปออกแต่คุณกามินปฏิเสธงานไปเพราะว่าคุณชาลีค่ะ
ดีแล้วน้องละมาเป็นสะใภ้อยู่เมืองไทยพี่ละบุอึดแนวกิน
เออมาเป็นไปเป็นสะใภ้ไทยดีกว่ามาเร็วคนไทยน่ารัก
그래 서
แต่ปัญหาของเราคือไอ้ตัวนั้นน่ะ
태국 가서 차 라리 태국 가 서 사시라 고.
ไอ้ตัวผู้ชายน่ะ มันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องไง
아,
มันจะไปสื่อสารอะไรกับเขาได้แทนที่มันคิดว่ามันจะอยู่อีก2,000 ปีเหรอมึงรักเขามึงก็บอกรักเขาไปสิแต่มึงไปกักทำไมล่ะ
어, พี่ก้อง이 맨날 사랑 고백을 가민님한테 직접 안 하고 자꾸 막 SNS 올리고 พี่ก้อง 개인 채팅한테요 난 이 여자 좋아한다 좋아한다 왜 직접 얘기 안 하냐고 맨날 하소연 했대요.
아, 전에요?
Shy shy
지금도 <laughs> 계속
shy boy 찰리.
찰리 shy boy.
Shy shy.
Oh my god.
부끄러움이 뭐야?
แต่สไตล์มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ